กราบสวัสดีครับผมวันนี้ก็พบกับผมอีกแล้วนะครับ หลังจากที่เราห่างหายกันไปเกือบ1 ปี ที่ไม่ได้ลงคลิปเลยบอกว่าผมขี้เกียจด้วยแหละแล้วช่วงนี้ที่กลับมาทำคลิปเพราะว่าว่างว่างโควิดรอบที่3งานถ่ายรูปก็โดนเลื่อนหมดเลยนะครับก็เลยไม่รู้จะทำอะไรก็กลับมาทำคลิปให้ทุกคนดูกันดีกว่าวัตถุดิบหลักของเรานะครับก็มีไม่เยอะนะครับง่ายๆของทุกคนน่าจะมีติดครัวกันอยู่แล้วนะครับ อันดับแรกผักบุ้งฮะจากเซเว่น แล้วก็ น้ำตาล รสดีครับ ซอสปรุงรสแม็กกี้ แล้วก็ น้ำมันหอยตาเด็กสมบูรณ์ มีแค่นี้ครับเครื่องปรุง4อย่างแค่นี้ก็ผัดกินเองอยู่ห้องได้ง่ายๆเลยครับผม หลังจากที่เราเตรียมวัตถุดิบเสร็จแล้วนะครับเราก็ นำกระเทียมนะครับลงไปผัด ให้ พอมีกลิ่นหอมนะครับแล้วก็เราก็ใส่หมูสับลงไป เย้ ว้าว ก็ผัดหมูไปเรื่อยๆก่อนนะครับ พอผัดไปจนหมูเริ่ม ใกล้สุกแล้วเราก็ใส่ นี่ครับผักบุ้งกับ พริกซอย ลงไปได้ ครับแล้วก็เติมน้ำเปล่า ลงไปนิดนึงนะครับ โอเค จากนั้นเราก็ผัดไปสักแป๊บหนึ่งแล้วเราก็ ใส่ รสดี ประมาณ ครึ่งช้อนชานะครับแล้วก็น้ำตาลนะครับนิดหน่อย ต้องเยอะมาก ซอสปรุงรสนะครับจะเป็นซอสปรุงรสฝาเขียวหรือว่าเป็นอะไรก็ได้นะครับ ประมาณ1ช้อนโต๊ะแล้วก็น้ำมันหอย นี่ผมบอกว่าใส่ เยอะๆนี่อร่อยนะครับผม เอาละแต่บางคนถ้ามีเต้าเจี้ยวก็ใส่เต้าเจี้ยวได้นะครับส่วนผมไม่ค่อยชอบกินผมก็ใส่แค่นี้ อยู่หอทำชิวๆ แล้วเราก็ผัด แล้วแต่คนชอบว่าชอบผักบุ้งกรอบหรือว่าชอบแบบ นิ่มๆหน่อยนะฮะส่วนผมก็ ไม่กรอบมากไม่แล้วก็ไม่นิ่มมาก รอสักแป๊บนะครับแล้วก็เดี๋ยวเรา จัดจานกัน จาน โอ้ยหอมหอมหอม เรียบร้อย นี่ครับ เรียบร้อยแล้วผัดผักบุ้งของเราแล้วก็ ตักใส่จานเสิร์ฟได้เลยนะครับผม ว้าว และก็ นี่นะครับผัดผักบุ้ง แบบอยู่หอง่ายๆเลยใครที่แบบอยู่หอ อยากกินผัดผักบุ้งช่วงนี้ออกไปไหนไม่ได้ทำกันตามกันได้นะครับ ไม่ยากครับวัตถุดิบมีแค่ 4-5 อย่างอย่างที่ผมบอกไป คนก็ลองไปทำตามกันดูได้นะครับส่วน วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปกินก่อนแล้วนะแล้วมีโอกาสผมคงมาทำคลิปเรื่อยๆนะครับถ้าเกิด ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับผม